สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อิงก็มาอยู่ในตลาดท่าขี้เหล็กนะคะ ตอนนี้ อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะ
ตลาดวันก้อง
ตลาดวันกองค่ะ ตอนนี้อยู่ตลาดวันกองนะคะ
มาโหนะหนูมากิโลแอโล
ใหญ่มากค่ะ
บ่หมู หมูบลาเลย
มาซื้อผักกันนะคะ
น้ำแม่อยู่ไหม
เห็ด
ฮะ เยอะเสียงอะไรล่ะ
เยอะมาก
อันที่นี่เป็นหนุ่มอ่ะเนาะ
ว่าอยู่ค่ะลูก
ซื้อผัก ไปทำบุญกันนะคะ เลือกเอาว่านั่ง
สวยอ่ะห้องสวยอ่ะ
เขาเลือกยังไงอ่ะ เลือกซื้อได้ค่ะ
อันนี้
อันนี้สีดำ
มันแก่เด้อ
อ่ะมันแก่ค่ะลูกสีดำนี่อร่อยกว่า
อันนี้อร่อยนะพี่ว่า
เหรอ
ราคาราคาก็อยู่ไข่เจ้ากาหาหาปูเจ้ากาอย่างนี้เนี่ย
อันเนี้ยแบบเนี้ยน่าจะอร่อย เห็บอย่างก่อ
เห็นน้ำผ้าค่ะลูกเห็นน้ำ
เห็บน้ำ
เฮ็ด
เห็นน้ำผ้า
นางฟ้า
อ๋อ อันนี้เขาเรียกว่า
เรียกว่าเห็นน้ำผ้าอันนี้
เห็บนางฟ้า
เป็นงาป่าแต่มี
อันนี้เห็บอะไร เห็บยัง
อันนี้เฮ เพ
เห็บเพิง เห็บเพลิง อันนี้คือเห็บเพลิง ใช่ สวยมาก
อันนี้ราคาแพงกว่าอันนี้150
สวยมากค่ะ อันนี้150อ๋อ ลองชั่งดู
มิเตอร์ มิเตอร์
3 กิโล มากับน้องสาวค่ะ
เย่เย่ละอยู่หมด
ตลาดนี้คนเยอะมากค่ะ ตลาดที
อันนี้เป็นอัน่
ใหญ่ที่สุดในท่าขี้เหล็ก
มันเป็นแบบซอยเสื้อผ้าคือซอยเสื้อผ้า
ใหญ่ อันนี้ก็คือตลาด
ผลไม้น่ากินมาก
ท่าขี้เหล็กนะคะ
ผลไม้
ผลไม้สดก็มีนี่ค่ะ ปิ่มได้เอาไม้ไถ่มาเนี่ยมันจะแบบอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นของกินตอนเช้านะคะ คนเยอะมากค่ะ
ลูกชุบก็มีนะ
ฮะ ลูกชุบ อันนี้คือลูกชุบ ชุบผลไม้
เอาก็
มันหวานไหม นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าของท่าขี้เหล็กนะคะ
เขาที่มันมาตื่นมา ลืมถึงว่า
พริกเผา อันนี้กันน่ะ โหลท้าได้ไงยกตีกันน่ะ โหลท้าได้ไงยกตีเนี่ยก็ ตลาดนี้ใหญ่ที่สุดในท่าขี้เหล็กนะคะทุกคน เอาพริกเผา
เนี่ยแบบนี้ที่เขาเนี่ย
อ๋อ
เอาพริกเผาพริกเอา อันเพื่อใส่ต้มยำเนี่ย อันพริกเผาอันเพื่อใส่ต้ม
ซื้อพริกเผาค่ะ ไปทำต้มยำ จะไปทำบุญที่บ้านค่ะ มีครบเลยค่ะ ไม่ว่างเหรอ อ๋อ อะโวคาโด
โอ้หมกตัวมัน มันหิวข้าวนอกมัน
เราก็มาเที่ยวตลาด ตอนเช้ากันค่ะ ตื่นเช้ามากวันนี้
ชุดละหัวสวยๆ ผลไม้สวยมาก
พวกผลไม้ก็สดมากค่ะ อันนี้ของก๋วยเตี๋ยวของไทยใหญ่ค่ะ
ขนมพม่า
อันนี้ข้าวหนมพม่า
มาถ่ายแล้ว
เรามาดูกันว่ามีขนมอะไรบ้าง น่ากินมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่เขาขาย เนื้อสัตว์นะคะ ตรงนี้
หมูที่เราสองที่น้ำมันนี่รู้
เออเนาะเยอะมาก เยอะมากเลย ตลาดนี้ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ ในท่าขี้เหล็ก
อาหารดูไว้ ไก่ยังอ่ะสีเหลืองๆอ่ะนะ
อันนั้นเป็นไก่ชุบอันนั้นนะไก่ชุบอันอย่างอะ ขมิ้นเหลืองอะ อันนี้เป็นปลา ทางไผ่ปลา ปลาดุก ฝั่งนี้ก็เป็นปลาหมดนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือไก่ อันนี้ก็คือหมูนะคะ อ๋อหมูไม่ใช่อะไร อันนี้คือวัว วัว วัว วัวค่ะ อ๋อวัวไม่ใช่เนื้อ เนื้อ เนื้อ คือเนื้อ เนื้อค่ะ นี่ก็คือไก่ ปลาทู ปลาทูสวยมาก
มันเอามิ้ว
อย่างนั้น ขนมหวานค่ะ
เออ ว่าเสื้ออ่อนกว่านี้
มากับน้องสาวค่ะ ซื้อขนมหวาน ตลาดนี้ใหญ่มากค่ะ ในท่าขี้เหล็ก เปิด
เก้า
อันนี้ถั่ว
อันนี้เป็นถั่วดำ
ถั่วดำ น่าอร่อยมากค่ะ
อัน 10กล่องอ๋อ10อันป้านกล่องเนี่ย
อันนี้ก็คือมันม่วงค่ะ
ตื่มอ่ะ
นี่ก็พวกก๋วยเตี๋ยว พักรถของซื้อนะ
เป็นหัวน้ำแมงมาเลย
เอาแล้วเมื่อด้วยอันเจ้าตั้งอันเป็นเขา แต่ก็กระหักต้นนี้มันนี้
อ๋อ อันนี้ร้านดอกไม้ค่ะ อันนี้คือปูติน ปูติน ปูติน ขนมหวานพม่าค่ะ อันนั้นน่ะ ข้าวโพด พี่ไม่อยากกิน ถั่ว นะ
นี่ก็บ้านแล้วเนาะ
พวกผลไม้ค่ะ
ปีมันนั่นปีใจว่าสั่งอ๋อปีใจว่าซื้อ
กว้างมากค่ะตลาดนี้ อันนี้เป็นฝั่งเสื้อผ้าหรือเปล่า อ๋อ นี่ฝั่ง มันจะมีเป็นฝั่ง
แล้วก็อันไปตัวมันก็ยาวเนาะ
ถ้าใครชอบคลิปของอิงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะทุกคน
อ๋อน้ำมันเนาะ
แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ